ผลกระทบที่เกิดจนทำให้ชาวบ้านทำมาหากินไม่ได้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะส่วนคุณชวัลจันทร์ทรัพย์วันนี้จะพาเราไปดูนะคะอีกมิติอื่นๆนะคะว่ากระทบอย่างไรบ้างสัตว์ทะเลโดนผลกระทบที่เกิดขึ้นมนุษย์โดนผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็กระทบเหมือนกันแต่ว่าจะมีมุมไหนบ้างอาจจะเป็นมุมที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณชวัลจันทร์ทรัพย์พร้อมกันค่ะ
ครับคุณโมไนคุณสุทธิชาครับคราบน้ำมันจำนวนมหาศาลที่รั่วไหลลงสู่อ่าวไทยบริเวณท่าเทียบเรือมาบตาพุดนั้นก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับในช่วงนี้เราเองก็อาจจะเห็นการนำเสนอภาพการตายของสัตว์ต่างๆแต่เชื่อหรือไม่นะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นมันไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะสัตว์น้ำหรือว่าต่อปลาเท่านั้นนะครับอย่างนกเองเนี่ยก็เดือดร้อนหรือว่าแม้แต่ปลาขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่บริเวณน้ำลึกในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปพวกมันไม่ถูกปนเปื้อนจากน้ำมันดิบเลยแต่มันก็อาจจะตายลงได้เช่นกันเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงอย่างไรวันนี้ติดตามได้พร้อมกันนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเลก็เปิดเผยนะครับว่าน้ำมันดิบที่รั่วไหลในครั้งนี้นั้นส่งผลกระทบต่อนกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่แบบจำลองนี้ก็จะเห็นนะครับว่าโดยปกติแล้วขนของนกก็อาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีครีมใช่ไหมครับทีนี้พอมันถูกน้ำมันดิบเข้าไปเกาะขนก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำนะครับขนของมันจะจับตัวกันเป็นก้อนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนกก็จะสูญเสียความสามารถในการรักษาอุณหภูมิครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่อากาศปรับตัวหนาวเย็นลงที่สุดแล้วนกก็อาจจะตายลงได้อันนี้ก็ยังไม่รวมถึงในกรณีที่น้ำมันดิบนั้นอาจจะเข้าไปอุดตันตามอวัยวะต่างๆของนก มาดูกันที่แบบจำลองนี้กันบ้างนะครับทันทีที่น้ำมันดิบเข้าไปสู่ร่างกายของปลาหรือว่าแม้แต่ไปสัมผัสผิวหนังของปลานะครับปลาเองก็อาจจะถูกปนเปื้อนในแบบจำลองนี้ก็จะเห็นนะครับว่าพอน้ำมันดิบเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะเป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหารนะครับเห็นไหมครับว่ามีเลือดออกภายในเนื้อเยื่อของปลาอาจถูกทำลายตับขยายระบบทางเดินหายใจก็ถูกทำลายเช่นกันทำให้ปลานั้นก็ตายลงได้แต่ในกรณีถ้าเกิดว่ามันไม่ตายสารพิษเหล่านี้ก็จะสะสมอยู่ในร่างกายของมันนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงดร.ธรก็อธิบายนะครับว่าปลาที่มีขนาดใหญ่และอาจจะอาศัยอยู่ที่บริเวณน้ำลึกมันก็จะว่ายน้ำเข้ามาเพื่อมากินปลานะครับในกรณีที่ปลาขนาดเล็กอยู่น้ำตื้นนั้นมันกินน้ำมันเข้าไปมีสารปนเปื้อนปลาขนาดใหญ่ตามทฤษฎีแล้วก็อาจจะได้กลิ่นน้ำมันครับทำให้เหม็นแล้วก็ไม่ไปกินปลาเหล่านี้ตอนนี้ก็เท่ากับว่าปลาเล็กเนี่ยถือว่ารอดจากเงื้อมือของนักล่าใช่ไหมครับแต่ว่านักล่าเนี่ยคือไม่รอดครับเพราะว่าไม่มีอาหารกินสุดท้ายแล้วก็ตายลงครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลในครั้งนี้นั้นส่งผลกระทบเป็นบริเวณที่กว้างมากกว่าที่เราคิดนะครับล่าสุดทางกรมควบคุมโรคก็ออกมาแนะนำบอกนะครับว่าให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการกินปลาที่ตายหรือว่าปลาที่ถูกน้ำเนี่ยซัดขึ้นมาที่บริเวณชายหาดนะครับเพราะว่าพวกมันอาจที่จะถูกสารปนเปื้อนหรือว่ากินน้ำมันดิบเข้าไปครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเผลอไปกินปลาเหล่านี้นะครับสิ่งที่เขาแนะนำว่าควรจะต้องทำก็คือให้รีบสังเกตอาการของตนเองนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าไปในปริมาณที่มากๆหลังจากนั้นก็ให้ไปพบแพทย์ครับคุณโมไนคุณชุติจักรครับ
ขอบคุณค่ะคุณชวัล ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ